เครียดจริงๆเลยตั้งแต่ทำคลิปมายังไม่ปังเลยสักคลิปนึงหลายคนมาปรึกษาครูพี่กี้นะคะ ก็อยากจะให้วิธีคิดสองแบบค่ะ ข้อแรกนะคะให้สบายใจได้เลย TikTok เนี่ยเวลาเขาพิจารณาคลิปเขาจะพิจารณาเป็นรายคลิปไปนะคะ ถึงแม้คุณทำช่องมาอาจจะไม่เคยปังเลย เขาก็ไม่ได้มองว่าช่องของคุณเนี่ยไม่มีคุณภาพนะคะ คลิปถัดไปอาจจะปังอย่างแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นให้คิดไว้แบบนี้ ฉันปังแน่นะคะ สามารถปังได้ทุกคนค่ะ มีคลิปหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านวิวได้ทุกคนนะคะ ส่วนข้อสองค่ะ ก็อยากให้คิดว่าทุกคลิปที่เราทำคือการทดลอง เป็นการทดลองสนุกสนุกอะค่ะ ลองแบบนี้ ลองแบบนั้น ทำแบบนู้น ให้มันไม่ซ้ำซากนะคะ ลองอะไรใหม่ๆ ทำอะไรใหม่ๆ ยิ่งเราทำคลิปบ่อย เราจะเก่งขึ้น ยิ่งเราลงมือทำ เราก็ใกล้ความสำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดได้สองแบบนี้นะคะ เรามีสิทธิ์ปัง และทุกคลิปคือการทดลอง ก็จะรู้สึกสบายใจ ทำคลิปแล้วก็จะมีความสุขนะคะ ใครชอบแนวคิดแบบนี้นะคะ พิมพ์บอกครูพี่กี้เลยว่าชอบ หรือจะพิมพ์ว่าฉันปังแน่ก็ได้นะคะ